สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อุ๋ม CEO Kano's ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูกันว่ากว่า Kano's จะออกผลิตภัณฑ์สักตัวเนี่ย เรามีขั้นตอนพิถีพิถันใส่ใจคิดค้นขนาดไหนกันค่ะ เป็นโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานมาเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งมาตรฐาน GMP และฮาลาล เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าที่ผลิตจากบริษัท ได้มีการควบคุมทั้งคุณภาพ และการตรวจสอบทุกขั้นตอน ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตเครื่องสำอางค่ะสำหรับทีม R&D ผู้คิดค้นก็จบการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรง เพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้ความสามารถที่เฉพาะเจาะจงในด้านเครื่องสำอางโดยเฉพาะสำหรับในผลิตภัณฑ์แบรนด์ Kano's เรามีการคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้ครอบคลุมในเรื่องการดูแลผิวให้ดูสุขภาพดี นั่นคือจะต้องแข็งแรงกระจ่างใส เปล่งปลั่ง ช่วยลดเลือนฝ้ากระริ้วรอย สิว รวมถึงดูแลเรื่องความหมองคล้ำในเซตเดียวเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของโรงงานนะคะ ทุกคนก็จะต้องเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อย และทำความสะอาดมือฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยเสียก่อน เพื่อป้องกันการนำสิ่งปนเปื้อนจากด้านนอกเข้ามาในโรงงานค่ะ ห้องแรกที่จะพามาชมเป็นแลบในการคิดค้นและตรวจสอบในเรื่องของสารสกัดนะคะสำหรับสารสกัดที่เลือกมาสำหรับแบรนด์ Kano's ก็จะต้องเป็นสารสกัดที่เห็นผลจริง มีผลทดสอบรองรับจากบริษัทผู้ผลิตในต่างประเทศที่น่าเชื่อถือ เช่นตัว Prostock ตัวนี้ได้รับรางวัล The China Personal Care and Cosmetic Innovation Award 2016 อีกหนึ่งสิ่งที่ Kano's ใส่ใจมากๆค่ะ ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพ หรือว่า QC นั่นเองค่ะ โดยเราจะมีการ QC ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจรับวัตถุดิบ การผสมวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนการบรรจุภัณฑ์นะคะ วัตถุดิบจะต้องมีค่าทางเคมี ทางกายภาพได้มาตรฐานที่ทาง R&D กำหนด ทั้งเรื่องของ pH กลิ่น สี สารในการออกฤทธิ์ ในเรื่องของการผสมผลิตภัณฑ์ก็ต้องได้มาตรฐาน เมื่อมีการผสมเบ้า QC จะทำการตรวจสอบส่วนผสมก่อนนำไปผสมทุกครั้งว่าถูกต้องตามที่กำหนดหรือไม่ และควบคุมขั้นตอนการผสมให้เป็นไปตามมาตรฐาน อย่างเครื่องผสมที่ใช้จะเป็นเครื่องที่ทันสมัย สามารถที่ผสมสารสกัดต่างๆได้แบบ 360 องศา เพื่อลดอนุภาพของสารให้เล็กลงได้อย่างรวดเร็ว และให้สารเข้ากันได้อย่างดีค่ะ จากนั้นก็จะมาถึงขั้นตอนของการบรรจุภัณฑ์นะคะ เราก็จะบรรจุโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีความสะอาดปลอดภัย รวมถึงมีการตรวจสอบอยู่ตลอด เพื่อให้ปริมาณของผลิตภัณฑ์ทุกตัวตรงตามฉลากข้างกล่องจริงๆ รวมถึงมีการตรวจสอบในเรื่องของล็อตวันผลิต วันหมดอายุให้ถูกต้องทุกชิ้น เพราะฉะนั้น คนที่เลือกผลิตภัณฑ์ของ Kano's จึงสบายใจได้แน่นอนค่ะ และแม้แต่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของ Kano's เราก็มีการดีไซน์มาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งด้านของความสวยงาม น่าใช้รวมถึงออกแบบให้ใช้ได้อย่างสะดวก และจะต้องรับสารสกัดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ได้อย่างดีนะคะ อย่างแรกเลยคือจะต้องมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ มีการออกแบบแพคเกจจิ้งให้ดูสวยงาม ความหรูหราพรีเมียม เช่นเดียวกับตัวสารสกัดที่เราเลือกใช้ บรรจุภัณฑ์สำหรับ Kano's Advanced Whitening Lifting Serum ได้รับการออกแบบโดยใช้ขวดแก้วสีแดงโปร่งใส ไล่ด้วยสีดำ ซึ่งเป็นการออกแบบมาเพื่อช่วยลดการผ่านของแสง ที่อาจจะทำให้สารสกัดที่อยู่ภายในขวดเสียสภาพได้ วัสดุที่เลือกก็จะเป็นแก้วที่มีความทนทานต่อแรงอัดอากาศ และไม่ทำปฏิกิริยากับสารสกัดด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพของสารสกัดก็จะคงอยู่ได้นาน หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็จะมั่นใจประสิทธิภาพได้ค่ะ
จะเห็นได้ว่ากว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ Kano's ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการมีสุขภาพผิวที่ดีของทุกคนเนี่ย ทางทีม R&D ได้คิดมาเป็นอย่างพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์จะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ปลอดภัยที่สุด และเพื่อให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่ใช้ Kano's ค่ะ